ฮะ น้องไม่มีเพื่อนเล่นน้องเล่นกับน้องเหรอลูกน้องเล่นกับเด็กแคร์เหรอ หือ น้องเล่นกับเด็กแคร์เหรอลูกเล่นกับเด็กแคร์เหรอ หัวเราะกับเด็กแคร์ลูกนี่นี่นี่ใครนี่น้องนี่น้องน้องอันนี้น้อง ฮะ น้องลูก ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย ไม่กับเด็กแคร์ลูก ไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย ฮะไม่มีเพื่อนเล่นเลยเล่นกับเด็กแคร์ดีกว่าไม่มีเพื่อนเล่น เดี๋ยวพี่เพลงก็มาแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอลูกฮะ มีเพื่อนเล่นเลย น้องเนี่ยน้องเนี่ยลูกน้อง <laughs>